สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ ผมก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า nba infinite ครับทุกคนก็เป็นเกมโทรศัพท์สไตล์บาสเกตบอลฮะวันนี้ผมจะไป solo rank นะครับทุกคนก็ ผมก็ลองวัดดวงดูครับว่ากด solo rank คนเดียวเนี่ยมันจะไปเจออะไรบ้างได้ยินข่าวว่าการกด solo เนี่ย มันไม่ควรจะกดนะทุกคนเนาะ ควรจะไปเป็นทีมนะทุกคนฮะแต่วันนี้เราจะวัดดวงครับว่าเราจะไปเจอใครบ้างฮะโอเค แล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครสักครู่ครับ ผมจะเล่นตำแหน่งที่ว่างนะครับทุกคนโอเคทีมเราก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เลือกเนาะ ผมก็จะเล่นเป็นเซนเตอร์ไปก่อนครับผมจะดูว่าเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยเลือกตัวอะไรบ้างเนาะโอเคงั้นผมก็จะเล่น โลเปสครับก็จะมีฮอลิเดย์ครับทีมเรามีเททัม ลูกรัก GM เนาะ ฝั่งเขาก็จะเป็น เควินดูรันฮะแล้วก็มีเอ็มบีดครับ อีกคนนึงยังไม่เลือกมานะ ตัวอะไรเอ่ย สักครู่ครับ โอเคครับแล้วเขาเลือกเป็นกอร์ดอนตำแหน่ง PF ครับทุกคนฮะถือว่าเขาน่าจะ rebound ได้ดีนะเกมนี้ผมว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรก ก่อนเริ่มคลิปนี้อยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง5ไลค์ได้ไหมครับถ้าได้ ไปลุยกันเลยครับทุกคนครับมา เอาแล้วทีมเขา rebound ได้เป็นทีมแรกครับทุกคน เรียบร้อยครับ เราโดนเปิดก่อนนะมารอบนี้เราเล่นบ้างครับเล่นเร็วบ้างฮะโอเคเททัม สวยเพื่อน นะฮะ อ่ะเพนี้ จากเขาบุกบ้างครับแล้วผมโดนชนเนาะเรียบร้อยไปเลย ว่าอะไรไง ก็เมื่อกี้ผมโดนชนเนาะทุกคน นะครับ ผมสกินให้เพื่อนอยู่นะตอนนี้อ่ะ แล้วเททัมได้ลูกฮะ ไม่ลงผมต้อง rebound แล้วครับทุกคน ยังไงเพื่อนกระตุกนิดนึงเอาชุดลงเฉย สวยเพื่อนสวย อ่ะ แล้วเพนี้เขาบุกบ้างครับแล้วก็ชุดเลยครับไม่ลง แล้วก็ dunk เลยทุกคน <laughs> เอ็มบีด dunk ได้เฉย dunk ใต้แป้นอ่ะขี้โกงอ่ะ แล้วเททัมชุดเอาลงเฉย ลูกรัก GM นี่หว่า เฮ้ยแล้วขอบัฟมาทุกคนแล้วแบบชุดยังไงก็ลงอ่ะ แล้วเขาบุกบ้างครับแล้วผม แล้วผมบล็อกไม่ได้ฮะทุกคนฮะ นะฮะ ตาเราบุกบ้างครับ ผมยังไม่ชูดนะเอาความชัวร์ไว้ก่อนฮะ ยังไงเพื่อน อย่านะอย่าชูดนะอย่าชูดนะ ไม่ลงนะเมื่อกี้นะ แล้ว step back ยังไงเอ่ย เททัม ยังไงเพื่อน step back shoot เลยฮะอ๋อไม่ลงเฉย ไปผม rebound ได้ครับ แล้วติดเบือนแล้วชูดลงเลยครับสวยเพื่อนสวย นะ เพลงนี้ตาเราตั้งรับบ้างครับทุกคนฮะ แล้วเขาชูดเลยฮะ แล้วเขา rebound ได้ เอาแล้วก็ชูดอีกรอบนึง เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห คือฝั่งเรา rebound ไม่ได้เมื่อกี้นะ เอา ชูดเฉย ชิบหายแล้วเพื่อน อย่านะเว้ย อันนี้คือ regen นะ ทำไปเล่นไป อ่ะ ยังไงเอ่ย ผมรอ rebound ทุกคนนะ แล้วเขา ผมปล่อยให้เอ็มบิดว่างๆเลยวัดดวงเลยฮะให้เขาตายใจ เอาแล้วเขาชุดลงเฉยโอ้ ไม่น่าลองใจเลยฮะ เดี๋ยวเราตามอยู่ครับตอนนี้9-13เนาะทุกคนสู้ๆฮะ เอาสวยเพื่อนเททัม เอ๊ะเจอไปลูกรัก GM ฮะ เอาแล้วก็ชูดแรงๆไม่น่าจะลงนะต้อง rebound นะครับเอา rebound ไม่ได้ฮะเอา steal ได้เฉย อ่ะเพื่อนยังไงเพื่อน อ่ะ เททัมว่าไงเพื่อน ต้องหาทางแล้วทุกคน เอาสติด stun สวยไม่ลงเฉยผม rebound ได้ครับทุกคน เอาสวยเพื่อนสวยเขียวๆลงแน่ทุกคนโอเคเพื่อน ก็กลับมานำรับทุกคน จากตามก็กลับมานำเฉย อ่ะผมจะปล่อยให้เอ็มบิดชุดไกลๆนะทุกคน อ๋อเขาไม่ชูดฮะเขา ดังเลยครับทุกคนโอ้โห แล้วดู replay ฮะ ก็สวยฮะทุกคนเอาลูกเป็ดบังครับ <laughs> มองไม่เห็นภาพช้าเลยอ่ะ มารอบนี้ระบุบ้างครับ ก็ยังตามอยู่1คะแนนทุกคนเนาะ เสียวแพ้ว่ะ มาส่งอะไรให้เราเนี่ยเราไปไม่ได้หรอกเราตัว เซนเตอร์เพื่อนเออใช่ อ๋อลงเฉย สวยเพื่อนสวย มาทุกคน นำแค่แต้มเดียวนะไม่ห่างเฉย ก็ถือว่าไม่ห่างครับทุกคนอ่ะ ผมจะให้เอ็มบิดชูดไกลๆนะให้เขาตายใจนะเอาชูดเฉยอ้าว นาย นายตายใจใช่ปะ เอาเพื่อนลองมาเล่นลิงชิงบอลกันดีกว่าครับทุกคน ฆ่าเวลาครับ เล่นลิงชิงบอลครับทุกคน แล้วเพื่อนดัง <laughs> แล้วถ้าเขาชู3แต้มนี่คือเสมอกันนะเพื่อนนะ เพื่อนมองการใกล้เกินไปนะ แล้วไม่น่าแดงๆไม่น่าจะลงครับแดงๆฮะ โอเค ชนะไปครับแล้วก็ลูกรัก GM ได้ MVP ไปครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นอีกหนึ่งตาดีกว่าครับว่าผมจะเพิ่มดาวหรือว่าลดดาวนะครับทุกคนครับโอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่หน้าล็อบบี้เตรียมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ผมก็ว่าจะชวนเพื่อนเนาะที่แมตช์เมื่อกี้นะเขาเล่นดีมากนะ ก็ ชวนไม่ได้ครับทุกคนฮะเขาเหมือนไม่ว่างครับทุกคนครับ งั้นผมจะไป solo rank ดีกว่าครับทุกคนครับ เนาะอ่ะ ลอง solo rank อีกหนึ่งตาเนาะว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนครับ โอเค
Okay.
ไปลุยกันเลยครับทุกคนครับโอเคลุย มาครับทุกคน แล้วเราเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ มา ก็เกมนี้ผมได้เลือกตัวละครเป็นคนแรกอีกแล้วว่าทุกคน ผมเล่นอะไรก็ได้นะ PG PF หรือก็ Center นะ เล่นได้นะทุกคน อ่ะผมเอา Center ดีกว่ามั้งอ่ะ เผื่ออีกคนนึงอยากทำแต้มไง เลือก Center นี่แหละ จะได้เล่นโลเปส2ตาเลยครับ มา ก็อุ่นใจครับมีเททัมโอ้แล้วสวยเพื่อนเลือกยาเด็ดมาครับทุกคน ฝั่งนู้นจะมี ทาวครับแล้วก็ลินลาดแล้วก็มีเททัม ลูกรัก GM อันนะ มาครับก็ทาว R7 เลยนะทุกคนนะโหดอยู่นะ แค่เททัมผมก็กลัวแล้วล่ะ ถือว่ากลัวนะเพราะว่าเขาบัฟมากเลยครับทุกคน นะครับแล้วมาดูว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรกครับทุกคนมาลุย มาครับทุกคนฮะ แล้วรอบนี้เขา rebound ได้เป็นทีมแรกครับ แล้วเขา shoot ไปเรียบร้อยครับทุกคน มา รอบนี้ระบบบ้างครับ ก็เล่นเร็วไม่ได้ครับทุกคนก็ จังหวะไม่ได้ครับทุกคน เอาแล้วเพื่อนชูตเลยเอาลงเฉย โอ้ ลูกรัก GM นะเททัม บัฟโหด บัฟโหดจัดนะผมว่านะ เอาแล้วไปไม่ได้ครับแล้วก็ชูตเลยแดงๆไม่น่าจะลงรอ rebound ได้ฮะ เอาแล้วยาเด็ด rebound ได้ครับทุกคนฮะ ก็แดงๆ ไม่น่าจะลงครับชุดแดงๆทุกคนเนาะ อย่าหาชุดแดงๆนะทุกคนเนาะ โดนเพื่อนด่าตายหาเลยทุกคน นะฮะ มีทางไปไม่เอ่ยเพื่อน แล้วเพื่อนขึ้นไม่ได้แล้วโดน rebound ได้ครับทุกคนเนี่ย แล้วเขาชูดเลยครับทุกคน ลงเลยฮะ เททัมนี่โหดอยู่นะ อ่ะ เพนี้ เราบุกบ้างครับและเททัมชูด3แต้มไม่ลงอ้าว แล้วเรา rebound ได้ครับเพื่อน เททัมชูด3แต้มลงเฉย โอ้เริ่ม buff โหดจัดด้วยนะทุกคนนะ ความหมายอ๋อแล้วล้มเพื่อนล้ม ไม่ลงอ่ะ แล้วเขาชุดไม่ลงนะทุกคนฮะ และเททัมชุดเรียบร้อยสิฮะ นี่ เจอเททัมเรา ก็นายบัฟอ่ะนายควรจะแบกทีมนะเพื่อนนะ <laughs> นะฮะ เขียวๆลงปะลงฮะทุกคนฮะ อ่ะก็ยังสูสีครับ76ครับทุกคนฮะ76ฮะ มาเพื่อนมา เราหล่อไม่เก่งอ่ะเพื่อนอ่ะเอาขึ้นไป ไม่ลงครับเมาเททัม โดน3แต้มปะ ไม่ลงอ่ะ ก็ เราก็หวังพึ่งเททัมนะแมตช์นี้นะทุกคนผมก็ อาศัยการ rebound ทุกคนฮะ เขาต้องชูแล้วครับ shot clock มาละ ต้องชูแล้วทุกคนฮะ โอเคผมรอ rebound อยู่นะเอาและยานิด rebound ได้ครับ สวยเพื่อนสวย เราว่างเพื่อนแล้วชุดเองนะทุกคนฮะโอ้แล้วลงด้วยฮะ ก็สวยไปครับเททัมฮะ อ่ะ แล้วเท้าจะไปเองแล้วยังไงเอ่ย ไปไม่ได้ ยังไงเท้าไม่ชูด แล้วเลี้ยง แล้วก็ตกเอ้าแล้วชุดดังเลยฮะโอ้โห ก็ตกไงทุกคน แล้วเท้าได้เปรียบฮะอยู่วงในนกด้วยเมื่อกี้ฮะ โอ้ นะครับรอบนี้เราบุกบ้างครับทุกคนฮะ ก็เรานำอยู่เนาะ นะฮะ แล้วเททัม ไม่ลงโอ้ดีนะผม rebound ได้ครับ ยังไงเพื่อน โอเคส่ง แล้ว shot clock แล้วยานิดชุดไกลๆไม่ได้ด้วย แล้วไม่ลงครับยานิด ก็ยานิดก็ชุดไกลๆไม่ค่อยดีนะทุกคนเนาะ ขอเป็นตัว dunk ครับตัวทำแต้มใกล้ๆฮะทุกคน ตัวค่อนข้างแพงนะแต่ชูดไกลๆไม่ได้งงเลยอ่ะ แล้วเขาไม่ส่งฮะเลี้ยงอีกฮะ แล้วชูดเลยครับ ไม่ลง แล้วเราชนะป่ะ โอเคครับทุกคนครับ เราชนะไปครับทุกคนครับโอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน